สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน อยู่กับช่องแอดจงนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางนะคะ ในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด ทำเพื่อขึ้นมาเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ <coughs> มาแล้วมาแล้ว สูตร อือหือ นี่นะ เอาในตารางก่อนนะ เก้าสี่ เก้าห้า สี่เจ็ด อืม ในนี้ได้ห้าเก้านะ นี่ ห้าเก้า ห้าเก้า หนึ่ง สอง สาม ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ มีศูนย์เข้ามา นี่นะ มาลุยต่อ ในตารางมีเข้ามีหลุดนะคะ เอฟ ซี สูตร ยังไงก็ลุ้นๆนะคะ ใครอยากเข้ากลุ่ม แอด ไอ ดี ไลน์ ได้นะจ๊ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีหลายคนบอกว่า อ่านลายมือเจ๊จงไม่ออก <laughs> โอ้ยเนาะ อ่านไม่ออกเหรอ อ่านไม่ออกก็ ไม่เป็นไร มีแปด มีสอง มีเจ็ด มีศูนย์ มีห้า มีสี่ ตารางไม่สวยนะ ตารางไม่สวย ใครอยากเข้ากลุ่ม แอด ไอ ดี ไลน์ ได้นะคะ กลุ่มเจ๊จงเป็นกลุ่ม ซุปเปอร์ วี ไอ พี นะคะ ไม่มีกลุ่มฟรีนะ เป็นสมาชิกกันทั้งกลุ่มเลยนะคะ เอฟ ซี ใครอยากเข้ากลุ่ม แอด ไอ ดี ไลน์ เป็นสมาชิกได้นะคะ สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะในกลุ่ม รัฐบาลไทยปล่อยแล้วนะคะ เม็ดเดียว สามตัวบนสาม สามตัวบนนี้ปล่อยให้แล้วนะคะ แนวทางสามตัวหน้าสามตัวท้าย ก็ปล่อยให้แล้ว ยังยังยังเดี๋ยวจะปล่อยให้วันนี้นะสามตัวหน้าสามตัวท้ายรัฐบาลไทย ใครอยากได้เข้ากลุ่มไปเอาเองนะคะ ไม่มีไม่มีการทักให้ในแชทนะคะ เอฟ ซี ใครที่ทักแชทเข้าไปแล้วขอแนวทางไม่มีการให้นะคะเราจะให้แต่ในกลุ่มนะใครไม่เข้ากลุ่มก็ไม่เป็นไรนะคะ เอฟ ซี สูตรไม่เข้ามีหลุดไม่ต้องทักไปด่านะ ไม่เข้ากลุ่มไม่ต้องทักด่านะ ไม่เข้ากลุ่มก็คือไม่เข้ากลุ่มนะ จะด่าทำไม ไม่เข้าใจ ซุ่มบ่มีเวียก นี่ นี่นะคะ เบิ้ล เบิ้ลไม่แน่ใจเหมือนกันช่วงนี้เบิ้ลหายนะ นี่นะ ถ้าชอบก็ตามนะคะเน้น ฟันไว้ที่เท่าไหร่ฟันไปที่แปด นี่นะคะ แนวทางนะชอบค่อยตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะคะสูตรนี้เข้าไม่หลุดนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฝากช่องใหม่นี้ช่องนี้ด้วยนะคะ เอฟ ซี เจ๊จงสูตรพารวยนะคะช่องเก่าโดนปิดนะคะ ช่องเก่าโดนปิดนะคะ YouTube โดนปิดไม่มีช่องเจ๊จงพารวยนะจ๊ะเริ่มเริ่มบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ